สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมโครงการนะครับ The Origin รัชดาลาดพร้าว ซึ่งอยู่ใกล้กับ MRT รัชดานะครับ วันนี้เราขอขอบคุณบริษัท Origin จำกัดมหาชนนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจบริษัท Excella Furniture and Design ในการผลิตและก็ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์สำหรับโครงการนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 208 ยูนิต เราได้ดำเนินการผลิตแล้วก็ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ที่โครงการนี้เป็นอันจบสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมว่าในแต่ละ type ของห้องพักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เชิญติดตามได้เลยครับ ครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของห้อง Smart Closet 27 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งในส่วนแรกที่เราจะมาดูก็คือเข้ามาปุ๊บเราจะเจอในส่วนของชุดครัวนะครับ ก็คือมีทั้งเตาไฟฟ้า ฮูดดูดควัน แล้วก็มีช่องใส่ไมโครเวฟด้วยนะครับ แล้วก็มีซิงค์ สำหรับล้างจาน ตัวส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ก็คือ เป็นชุดตู้ลอยนะครับ ที่สามารถเก็บของได้นะครับ แล้วก็ช่องที่ใส่กระดาษทิชชู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ ลิ้นชักที่ไว้ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆ ในการทำครัวนะครับ แล้วก็มีส่วนของที่ใส่ไมโครเวฟ แล้วก็ส่วนของที่ใส่ของอยู่ใต้ไมโครเวฟนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดก็เป็นสเปคเดียวกันที่เราเคยคุยกันในส่วนของห้องที่ผ่านมานะครับ ครับในส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตู้สำหรับเก็บรองเท้าแล้วก็เก็บของ แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นด้วยนะครับ ซึ่ง ตัว ตู้ตัวนี้ก็มีช่องเก็บของต่างๆ หน้าบานก็จะเป็นเฟรมอลูมิเนียม แล้วก็เป็นกระจก ตรงนี้ก็จะมีกระจกเงาไว้สำหรับดูเวลาที่เราแต่งตัวก่อนออกไปจากห้องนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของห้องถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของ living room นะครับ ก็จะมีส่วนของตู้วางทีวีนะครับ แล้วก็ส่วนของโซฟานะครับ ส่วนนี้เป็นมุมพักผ่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนของถัดมาก็คือจะมีส่วนของที่เป็นเตียงนอนนะครับ ทางเราก็ได้มีการทำในส่วนของ ตัว built-in งานผนังที่เป็นส่วนของหัวเตียงนะครับ ไล่ต่อเนื่องไปตั้งแต่ ด้านที่ติดกับชุดด้านหน้ายันไปสุดของห้องเลยนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็จะมีเตียงขนาดประมาณ 5 ฟุตนะครับ แล้วก็มีตู้ข้างเตียงด้วย ตัว walk-in closet เนี่ยก็ใช้ไม้ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้งานอย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นชั้นเก็บของ เป็นราวแขวนเสื้อต่างๆ แล้วก็มีชั้นสำหรับจัดเก็บของ โดยให้ รู้สึกว่ามีความเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ที่เป็นกระจกมีไฟซ่อนอยู่ในตัวเลยนะครับ สามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีลิ้นชัก นะครับ เก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยครับสำหรับในเรื่องของการทำห้อง mock up นะครับ ก่อนที่เราจะผลิตเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะมีการ test เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นของเรา โดยการที่ทำชิ้นงานตัวอย่างขึ้นมา แล้วก็นำมาติดตั้งกับห้อง mock up ที่โครงการ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องถัดไปกันว่าห้องสุดท้ายที่เราจะพาไปชมเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมเลยครับ